สวัสดีครับลุงพร้อมครับ เอาลุงพร้อมครับพบกันวันนี้ตรงกับเช้าวันอังคารที่ สิบห้า นะครับเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เหลือเวลาอีกประมาณเดือนครึ่งลุงพร้อมครับหรืออาจจะไม่ถึงนะครับก็จะมีการปิดเรียนนะครับปิดภาคเรียนในภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสี่นะครับวันพรุ่งนี้ลุงพร้อมครับก็เป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนาเราก็คือวันมาฆบูชานะครับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามดังนั้นวันนี้นะครับในตอนบ่ายนะครับคณะครูลูกๆนักเรียนจากโรงเรียนบ้านนาอินนาโอนาคอพัฒนาก็จะได้ไปทำบุญนะครับทำความสะอาดพัฒนาวัดทั้งสามวัดใกล้บ้านวัดบ้านนาอินบ้านนาโอบ้านนาคอยนะครับแล้วก็คิดว่าอีกหลายๆโรงเรียนก็คงจะได้ดำเนินการในเรื่องนี้นะครับมาเริ่มต้นข่าวแรกนะครับจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับในเรื่องการดำเนินงานการรับนักเรียนนะครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็หลายโรงเรียนนะครับตอนนี้ก็ได้มีการประกาศรับนักเรียนไม่ว่าจะเป็นระดับอนุบาลหรือระดับประถมศึกษานะครับเอาเพราะฉะนั้นนะครับคุณครูผู้ปกครองนะครับก็ใส่ใจในส่วนของคุณครูก็จะมีการกรอกข้อมูลแผนการรับนักเรียนให้แล้วเสร็จก่อนวันรับสมัครนะครับแล้วก็มีการรายงานข้อมูล ผ่านทางเว็บไซต์นะครับไปยังสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกจากนั้นแล้วนะครับทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ขอเชิญบุคลากรเข้าอบรมพัฒนาตนเองนะครับในโครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรทางการศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่ความเป็นเลิศนะครับด้านดิจิทัลเทคโนโลยีและการจัดการเรียนรู้ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะซึ่งก็ มีอยู่หลายหลักสูตรนะครับคุณครูเรานะครับเพราะนั้นก็เข้าไปในห้องเรียนแบบรูมรูมซูมนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับคุณครูทุกคนเริ่มสมัครในนามโรงเรียนนะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับโดยการ สแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็เลือกวันอบรมได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้การอบรมผู้สะดวกสบายมากนะครับถ้ามีความใส่ใจนะครับสำหรับคุณครูที่ต้องการพัฒนาตนเองนะครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับตอนนี้ก็ยังเปิดรับสมาชิกตลอดเลยนะครับใครต้องการที่จะสมัครเป็นสมาชิกนะครับทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์บอกว่าเชิญชวนนะครับจะผ่านตัวแทนของท่านนะครับหรือหรือที่ตั้งสำนักงานนะครับที่อยู่ เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง ถนนอภิบาลบัญชาอำเภอเมืองนครพนมหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม หรือจะทางเว็บไซต์นะครับ เอ็น เค พี ขีด ซี โอ พี ดอท คอม นะครับหรือจะทางแฟกซ์นะครับทางแฟกซ์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง สาม สองศูนย์เก้า นะครับหรือทางไลน์นะครับเรียกว่าสะดวกสบายทุกช่องทางนะครับสหกรณ์ทรัพย์ครูทุกวันนี้นะครับโดยเฉพาะมีการประชาสัมพันธ์ผ่านรายการที่นี่ศรีโคตรบูรณ์นะครับในช่วงของห้านาทีสลับเพื่อนครูนะครับติดตามก็แล้วกันนะครับลุงพร้อมครับเมื่อวานนี้นะครับสิบสี่กุมภาพันธ์นะครับทีมงานจากนายอินโนนาคอยพัฒนาครูบาอาจารย์ลูกๆนักเรียนนะครับได้มีโอกาสร่วมต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินผลงานระดับจังหวัดโครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งศูนย์การเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับที่ศูนย์การเรียนรู้อันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านอีอูดนะครับเมื่อวานนี้ก็มีโอ้นะครับเจอคุณพี่เด่น <laughs> คุณพี่เด่นป๋าเด่นนะครับบอกว่าเกษียณอายุราชการมาสิบสองปียังมีไฟโอ้โหนะครับสุดยอดจริงๆหลวงพ่อครับเป็นตัวอย่างที่ดีก่อนน้องนุ่งที่จะเกษียณอายุพี่เด่นนี่นะครับมีผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับนายกอบตนี่ไปเยอะแยะมากมายเลยเมื่อวานนี้นะครับมีจ่าจังหวัดนะครับคิดว่าเอายังไงก็ศูนย์ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นศูนย์ที่ทำให้ลูกหลานในใกล้เคียงลุงพอไปเรียนรู้ได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับถ้าใครทำตรงนี้ได้ก็จะยั่งยืนนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับโรงเรียนบ้านอินนาโอนาคอพัฒนานะครับขอขอบคุณกรมพัฒนาที่ดินจังหวัดนครพนมนำโดยนายอนนบแสนเมืองนะครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรจังหวัดนครพนมนายวิสูตรเสนานิคมนะครับนักวิชาการเกษตรอำเภอศรีสงครามพร้อมคณะลุงพร้อมครับที่ได้มามอบนะครับอุปกรณ์ทางด้านการเกษตรไม่ว่าจะเป็นกากน้ำตาลบัวรดน้ำเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆนะครับมาให้กับกลุ่มยุวเกษตรกรของโรงเรียนเราลุงพร้อมครับซึ่งโรงเรียนก็ได้ใช้ประโยชน์นะครับได้ปลูกต้นไม้ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารครบสูตรเลยนะครับ เอาละครับปิดท้ายข่าววันนี้นะครับท่านผู้ในการพานุมาตรกิตติศรีวรพันธ์นะครับขอเป็นสะพานบุญนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่า สามัคคีกองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเพื่อสมทบทุนติดผ้า ติดฝ้าเพดานศาลาการเปลี่ยน วัดอรัญญานาโพนะครับได้ที่บัญชีของวัดนะครับบัญชีของวัดก็กรุงไทยนะครับ เก้า แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ แปด ครับลุงพร้อมครับรายงานเท่านี้ครับสวัสดีครับผม ครับผมนะครับไปตามทำบุญตามสะดวกนะครับท่านพานามาศก็ท่านก็ เชิญชวนในทุกครั้งที่มีความเคลื่อนไหวนะครับที่วัดอรัญญานาโพ ของท่านพระอาจารย์เพียวนะครับจะโอนเข้าบัญชีของวัด ที่รายงานไปแล้วหรือบัญชีของส่วนตัว นะครับของท่านผอ.ภานุมาศนะครับก็ หมายเลขนะครับเลขที่บัญชีนะครับกรุงไทยนะครับภานุมาศกิติศรีอรพันธ์ สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด นะครับอ้าวอันนี้ก็ นะครับ เขาเรียกว่าทำอะไรล่ะเขาเรียกว่าทำบุญทำบุญทำบุญทำกุศลนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสำหรับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดนครพนม นะครับตอนนี้นอกจากจะสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะครับทางสหกรณ์นะครับก็ขอเรียนเชิญท่าน สมัครเข้าเป็นสมาชิกสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ทรัพย์ครูไทยสสอค นะครับได้เลยตลอดเวลานะครับค่าสมัครก็ สี่สิบบาทนะครับค่าบำรุงสี่สิบบาทเงินสงเคราะห์ เงินสงเคราะห์ล่วงหน้าก็ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับอยากจะให้สมัครนะครับครูครูบาอาจารย์ของเราถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับในการที่เราจะได้ นำเงินนำทองมาบริหารชีวิตใช่ไหมท่านสุรชาตินนทแสน คุณพี่โพวินภูวินโพธิสาขาคุณพี่ประกรณ์มณีประกรณ์ส่งข่าวมาอย่างต่อเนื่อง นะครับสหกรณ์เอื้ออะไรหลายๆอย่างทุกวันนี้ใช่ไหมโดยเฉพาะการฝากหุ้นใช่ไหมฝากหุ้นได้เลยใช่ไหมพี่ประกรณ์ ฝากหุ้นหุ้นละสิบบาทแต่ไม่เกินห้าร้อยบาทหรือว่าห้าสิบหุ้น นะครับได้ที่สหกรณ์นอกจากนั้นก็ยังมีการผ่อนผันส่งเงินต้นนะครับเป็นเวลาถึงหกเดือนนะครับสำหรับสหกรณ์ยกท่าน คุณพี่โพวินโพธิสาขานะครับเอาถ้ายังไม่สมัครก็เรียนเชิญนะครับ เอาวันพรุ่งนี้เป็นวันมาฆบูชานะครับคิดว่าหลายโรงเรียนนะวันนี้ก็คงจะนำลูกๆนักเรียน อย่างที่พูดไปแล้วนะครับไปทำบุญพัฒนาวัดใกล้บ้าน อย่างนายอินของเราในตอนบ่ายใช่ไหมคุณครูเปียคุณครูสศิธรคุณครูสาระสังคม นะครับก็จะนำลูกๆนักเรียนของเราไปพัฒนาวัด แล้วก็ทำบุญนะครับเนื่องใน วัน มาฆบูชานะครับสิบห้าค่ำใช่ไหม สิบห้าค่ำวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนะครับเอาคิดว่าพุทธศาสนิกชนก็คงจะ ได้ร่วมงานนี้นะครับ มาดูที่ข่าวแวดวงทั่วไปนะครับเติมเต็มนะเติมเต็มในเรื่องของข่าวสารครูห้านาทีแล้วนะครับเราก็มีข้อมูลอัปเดตนะครับมาให้เพื่อนครูของเราได้ติดตามนะครับเพื่อที่จะ สร้างแรงบันดาลใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเป็นข้อคิดเป็นอะไรต่างๆที่เราได้รวบรวมมานะครับ จากเว็บ จากเว็บ Spring News นะ Spring News ว่ายังไงวันนี้มีข่าวสารอะไร เอมิเนมคุกเข่าระหว่างแสดงซุปเปอร์โบว์นะครับต้านเหยียดเชื้อชาติอ้าว นะครับการเหยียดเชื้อชาติก็ยังมีอยู่ไหมนี่ ช่วงพักครึ่งซุปเปอร์โบว์เต็มไปด้วยทัพแรปเปอร์นี่แสดงว่ามีคนที่สนใจนะครับในเรื่องนี้มากมายเลยนะ เตือนภัยมิจฉาชีพเนียนส่งจดหมายสำรวจคุณภาพบริการไปรษณีย์ไทยนี่มันมีหมดทุกรูปแบบเลยทุกวันนี้เนี่ย นะฮะต้องระมัดระวังนะต้องระมัดระวังนะครับ อย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆใช่ไหมล่ะ ดีเจที่อายุมากที่สุดในโลกนะครับก็คือดีเจซัมร็อกวัยแปดสิบหกปีโอ้โห นะครับก็เรียกว่ายังมีฝันยังมีฝัน นะครับมาที่ The Standard นะครับ The Standard The Standard นะครับบอกว่าวันนี้วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ เป็นวันฮิปโป เป็นวันฮิปโป ช้างน้ำใช่ไหมช้างน้ำ นะช้างน้ำเป็นวันฮิปโปเป็นวันฮิปโป The Standard นะครับยังบอกว่าเปิดสถิติกรุงเทพมหานครนะครับคู่รักจดทะเบียนสมรสหย่าในวันวาเลนไทน์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จดทะเบียนสมรส สองพัน สองพัน สองพันสองร้อยหกสิบสี่ คู่มากที่สุดก็คือเขตบางรัก สามร้อยแปดสิบห้า คู่ น้อยที่สุดก็คือเขตธนบุรี สิบสอง คู่จดทะเบียนหย่า ห้าสิบหก คู่มากที่สุด สี่ คู่นะครับอยู่ที่เขตสายไหมเขตบางเขนเขตคันนายาวเขตราชบูรณะจดแจ้งคู่รัก แอล บี บี ที สองร้อยเจ็ดสิบ คู่นะครับก็คือเขตบางขุนเทียนโอ้โห นะครับนี่เนี่ยคือคุณภาพของนักข่าวนะครับเขาก็ไปรวบรวมอะไรที่เป็นสาระเป็นประโยชน์นะครับอนุทินย้ำพร้อมช่วยนายกทำงานมาด้วยกันไปด้วยกันเผยไม่รู้ข่าวมีสสในมือสองร้อยหกสิบเสียงแต่ยืนยันจะทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพว่างั้น เอาเมื่อวานนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะครับวันแห่งความรักนะครับของชาวสากลเขานะฮะ ก็มีความหมายของดอกไม้สื่อรักนะครับดอกกุหลาบสีแดงนะครับใช้แทนความหมายว่าฉันรักเธอ ถ้ามอบให้แก่คู่รักหมายความว่าจริงจังและอยากใช้ชีวิตที่เหลือร่วมกันในดอกสีแดงนะดอกกุหลาบสีชมพูนะครับเป็นตัวแทนความรักโรแมนติกนะแสดงถึงความรักที่กำลังจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ดอกกุหลาบสีเหลืองนะครับแสดงถึงความสดใส ส่วนมากจะนำไปเยี่ยมผู้ป่วยหรือมอบแทนความรู้สึกดีๆให้แก่เพื่อน ดอกกุหลาบสีขาวนะครับแสดงถึงความบริสุทธิ์ในความรักที่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน ดอกทิวลิปสีแดง เป็นการแสดงออกถึงความรักอย่างเปิดเผยดอก Forget Me Not นะมีความหมายลึกซึ้งว่ารักแท้หรือได้โปรดอย่าลืมฉันและอย่าลืมความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กัน ดอกคาร์เนชั่นสีชมพู หมายความว่าถึงอย่างไรผมก็ยังรักคุณ คุณยังอยู่ในหัวใจฉันเสมอ ดอกลิลลี่สีขาวนะครับแสดงถึงความรักที่บริสุทธิ์อ่อนหวานจริงใจนะครับหรือทดแทนความหมาย ฉันรู้สึกดีๆที่ได้รู้จักและอยู่ใกล้คุณ <laughs> มีความหมายเนาะแต่ละดอกนี่ดูทีวีช่อง คำภูรัชนีเมื่อวานนี่ก่อนกลับบ้านนี่นะครับแม่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมมีดอก กุหลาบ ราคาเท่าไหร่นะแสนแสนห้าหมื่น <laughs> ใบละพันโอ้ยใบละพันใบละยี่สิบใบละห้าสิบมีหมดเลย คือเรียกว่าเขาทำตาม ทำตามลูกค้า ลูกค้าสั่งจองนะคือทำให้ได้หมดเนาะเออนะครับก็ดีนะ ได้ดอกกุหลาบด้วยได้เงินด้วย นอกจากนั้นแล้วนะครับทางกรุงเทพธุรกิจเขาบอกว่า ธุรกิจรักเลิกหย่า ส่ง Relationship Service นะครับบริการเขาเรียกว่าบริการความสัมพันธ์นะธุรกิจรักเลิกหย่า ในประเทศญี่ปุ่นนะครับมีอาชีพรับจ้างเลิกอ้าว วะคะเรซาเซยะ ธุรกิจทำให้คนเลิกกันเช่นรับจ้างเป็นมือที่สามส่วนใหญ่ทำงานร่วมกับนักสืบเอกชนนะค่าบริการสูงถึงยี่สิบล้านเยนเอาอย่างนี้ก็มีนะ <laughs> ญี่ปุ่นมีอะไรแปลกๆนะ บริการเช่าแฟน โมเอเดต ธุรกิจให้บริการเช่าแฟนทั้งหญิงและชายนะครับคิดเป็นรายชั่วโมงเพื่อให้ไปเดทกินข้าวดูหนังร้องคาราโอเกะค่าบริการขั้นต่ำชั่วโมงละ ห้าพัน เยนอ้าว <laughs> บริการเช่าแฟน จัดงานแต่ง จัดงานแต่งงานกับตัวเองนะครับบริษัทที่รับจัดงานแต่งงานกับตัวเองนะครับกระบวนการเหมือนการแต่งงานทุกอย่าง ทั้งชุดพิธีกรพิธีการเรือนหอหรือการหรือการถ่ายภาพเวดดิ้งเอานี่เขาก็รวบรวมมาเนาะ นอกจากนั้นแล้วนะครับทาง The Brief Quest นะครับ ยกตัวอย่างภรรยา ภรรยาที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักธุรกิจชื่อดัง ภรรยานี่แอนเจรี นะครับซึ่งเป็นภรรยาของซันดาฟริชัย ซี อี โอ ของบริษัท Google นะครับซันดาเคยถูกบริษัทอื่นๆเช่น Microsoft Twitter และก็ Yahoo ทาบทามให้ไปทำงานด้วย โดยเขา ก็ลังเลและอยากรับข้อเสนอเหล่านั้นแต่ภรรยาของเขาแนะนำว่าให้อยู่ที่ Google ต่อ ซันดาตัดสินใจเลือกเส้นทางที่ภรรยาบอกและต่อมานะครับขอเขาก็ได้ก้าวขึ้นเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Google โอ้นี่ก็เขาเรียกว่าได้ดีเพราะเมีย นอกจากนั้น ซี อี โอ ของบริษัท Microsoft นะครับก็คือภรรยาก็คืออนุปมา นะครับสัญญายกย่องภรรยาว่าเป็นต้นแบบในเรื่องการสอนให้ตัวเขามีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ซึ่งความเห็นอกเห็นใจนี้ก็ได้กลายมาเป็นหัวใจสำคัญของนวัตกรรมวัฒนธรรมองค์กรของ Microsoft ในวันนี้ ได้ดีเพราะภรรยาเหมือนกันส่วนแจ็คมานะครับก็มีภรรยาก็คือชางหญิง ผู้ร่วมก่อตั้งอาลีบาบานะครับภายหลังจากที่แจ็คหม่าก่อตั้งอาลีบาบาขึ้นมานะครับคุณชางหญิงก็เข้ามาช่วยดูแลจัดการปัญหาภายในบริษัทนะครับดูแลบุคลากรในบริษัทอาลีบาบาและเธอยังเป็นคนที่ช่วยวิ่งหาเงินระดมเพื่อขยายบริษัทอาลีบาบาเกือบทุกครั้ง เขาเรียกว่าตัวอย่างของภรรยานะที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ รู้หรือไม่นะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ สัญญาเคยสละ การถือ green card กรีนการ์ดที่อนุญาตให้ผู้ถืออาศัยในสหรัฐอเมริกา ได้ถาวรแล้วไปถือวีซ่าไฮบีสำหรับการทำงานด้วยเหตุผลเรื่องความยืดหยุ่น กว่าในการขอวีซ่าของภรรยา และการอยู่ร่วมกันในสหรัฐอเมริกานี่ นะครับเขาก็รวบรวมมานะครับหลายๆช่องทางนะครับเจริญพรคำจารย์ก็ได้นำมานำเสนอต่อนะครับสู่เพื่อนครูห้านาทีนะครับได้มีข้อมูลข่าวสาร ดูพัง Workpoint บ้างนะครับ Workpoint Today ทาง สื่อออนไลน์นะครับ วันนี้สิบห้ากุมภาพันธ์ ครบรอบสิบเก้าปีการประท้วงต่อต้านสงครามทั่วโลกนะครับเกิดขึ้นเมื่อ วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก No War on Iraq นะครับสิบเก้าปีการประท้วงนะครับแม่ก็เรียกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับสำหรับสงครามนี่ สู้เราทำมาหากินนะครับหรือ ทำสิ่งที่ให้ เกิดประโยชน์กับบ้านกับเมืองนะครับจะดีกว่าเนาะ นะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นอย่างยิ่ง จับตาวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าโควิดไทย จะถึงจุดพีคอ้าว ยังมีจุด ยังมีจุดนั้นอีกแล้วเนี่ย เกาหลีใต้เผยพบผู้ติดเชื้อโควิดหลังฉีดวัคซีนครบโดสนะครับหรือฉีดเข็มกระตุ้นแล้วไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทูตยูเครนให้สัมภาษณ์สื่ออาจเปลี่ยนใจไม่เข้าร่วมนาโต้ เพื่อเลี่ยงสงครามกับรัสเซีย ฮ่องกงพบผู้ป่วยติดเชื้อพุ่งทะลุ สองพัน สูงที่สุดนับตั้งแต่โควิดระบาดเผยระบบสาธารณสุขเริ่มรับไม่ไหวนะก็ยังระบาดไปทั่วโลกอยู่เนาะ สำหรับไอ้โควิดนี่ กรุงเทพมหานครนะนี่พูดไปแล้วเนาะนะครับเป็นการสำรวจนะครับ สิบสี่กุมภาพันธ์นะฮะจดทะเบียนมากเลยนะ สองพันสองร้อย หกสิบสี่ คู่นะครับเอาละครับห้านาทีสำหรับเพื่อนครู วันนี้ก็คงจะปิดท้ายนะครับด้วยข้อคิดนะครับจากเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ส่งมาทางไลน์ นะครับวันนี้ก็จะนำเสนอ นะครับนำเสนอจาก ข้อคิดจากคุณพี่เตรียมไทยเตรียมชัยเตรียมชัย เตรียมชัยอุทัยวัฒน์นะครับ ท่านบอกว่าไงวันนี้รัก รักคือรักษาน้ำใจกันไม่ทำร้ายความรู้สึกกันด้วยอารมณ์ แม้ในวันที่โกรธหรือคิดต่างกันนี่อันนี้คือความรักนะ เราจะรู้รสชาติของความสุขก็ต่อเมื่อเราผ่านความทุกข์มาก่อน มิตรภาพความรัก ความผูกพันและความจริงใจ ถ้าคุณได้จากใครก็รักษาไว้ดีๆ เพราะบางคนหาทั้งชาติก็ยังไม่เจอใช่ไหม นะฮะคุณพี่สมยศอ่า ก็ส่งข่าวมาในเรื่องให้เขาคิดมานะครับฝึกไม่โกรธจนชิน จะกินอิ่มนอนหลับสบายฝึกให้อภัยเป็นนิจ ชีวิตจะมีแต่ความสุขสบายนะครับด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์นะครับสมพงษ์อุมวันพร้อมพันธ์กุลภาวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ